สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับกับแบรนด์ New Tissot Seastar พัน ในรูปแบบ สี่สิบ มิลมาพร้อมกับระบบใช้ถ่านนะครับหลังจากที่เราชมก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นรูปแบบหน้าปัดสีน้ำเงินไปนะครับ ผมบอกเลยเรือนนี้ผมหล่อมากๆหล่อกว่าเรือนสีน้ำเงินอีกนะครับมันหล่อมาก ใครที่แบบว่าต้องการนาฬิกา look sport แล้วได้อยากได้ความหล่อแบบจัดๆเนี่ย คือแบบเกินราคาไปแบบหลายๆเท่าอ่ะผมแนะนำ Seastar หน้าปัดดำเรือนนี้เลยนะครับเรือนนี้จะมาทุกอย่างเนี่ยสเปคไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวเครื่องเนี่ยจะคงไว้เหมือนเดิมในรูปแบบของตัว สี่สิบ มิลนะครับเพียงแค่ต่างกันเป็นแค่รูปแบบของสายเท่านั้นเองนะครับเรือนนี้จะมาในรูปแบบของสายยางนะครับแล้วก็หน้าปัดสีดำนะครับตัดกับตัวขอบเนี่ยที่เป็นสีแบบ two-tone แนวแบบสีทองทองมาเลยนะครับคือ feeling ดีมากดูแบบเฮ้ยราคานี้จริงดินะครับครึ่งราคาเนี่ยของเขาเนี่ยราคาป้ายเขาเนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวสเตนเลสในรูปแบบของหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยราคาจะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดร้อย นะครับต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยนะ ใครที่ต้องการนาฬิกาหล่อๆเนี่ยผมแนะนำเรือนนี้นะครับเดี๋ยว เราไปดูในหน้าตาแล้วก็ตัวเครื่องกันแล้วก็ตัวสเปคกันว่าทำไมผมถึงแนะนำเรือนนี้มากๆนะครับเริ่มแรกเลยนะครับถ้าเกิดเราดูในรูปแบบของหน้าตานะครับเรือนนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรนะครับย้ำนะครับนาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรไม่ใช่สองร้อยเมตรนะคือเรือนนี้จะมาพร้อมกับเม็ดเกลียวนะครับฝาหลังแบบทึบแล้วก็เป็นรูปแบบฝาเกลียวคือจุดเด่นเนี่ยที่ทำให้ระบบถ่านมันน่าสนใจก็คือว่าระบบถ่านเนี่ยตัวฝาหลังเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะทำมาในรูปแบบของแบบ ฝาเกลียวนะตัวฝาหลังของเขาเนี่ยก็ทำออกมาในรูปแบบที่ตูดแบบแบนๆเรียบๆสบายๆเลยไม่มีความยืดไม่มีความแบบตูดงอนหรือว่าตูดโด่งแต่อย่างใดใส่สบายมากนะครับแล้วก็แถมว่าการตั้งเวลาเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งให้เสียเวลาแบบสมมติถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าระบบออโต้เนี่ยไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์อย่างเงี้ยนะครับไม่อยากตั้งเวลาบ่อยๆเนี่ย ระบบถ่านก็เป็นทางออกที่โคตรดีเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรือนนี้คือหน้าปัดเขาทำออกมาสีดำเนาะมันตัดกับในรูปแบบของสีทองเนี่ยโคตรชัด คือมันเหมือนกับว่าแบบหน้าปัดดำๆอย่างเงี้ยมันดูแบบตัดกับทองเนี่ยมันมาแบบกลิ่นอายเหมือนนาฬิกาแบบใส่ออกงานอะแล้วก็ feeling มาพร้อมกับสายยางเนี่ยมันทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันดูผสมผสานความทะมัดทะแมงกับในลักษณะสปอร์ตเนี่ยได้อย่างลงตัวมากๆนะครับตัว crown ต่างๆเนี่ยใครที่เคยเล่นพวกนาฬิกาดำน้ำเนี่ยผมผมจะให้ลองดูนะครับ คือหมุนเม็ดเนี่ยนิ่มลื่นมือนะครับเพราะว่าเขามียาง support อีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเรือนเนี้ยเขาสเปคคือกันน้ำสามร้อยเมตรเนาะมันต้องเอาแน่นอนนิดนึงเนาะเพราะตัวสเปคเนี่ยก็ต้องทำได้จริงนะครับเขาก็เลยทำยางตัว support เม็ดเข้าไปอีกทีหนึ่งข้างในนะครับเวลาเราหมุนคลายเม็ดออกมาเนี่ยมันจะมี feeling แบบนวลมือแล้วก็นิ่มมือนะครับไม่เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปสองร้อยเมตรนะครับพอเราคลายเม็ดออกมาเสร็จเนี่ยเราดึงล็อกแรกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่นะครับแล้วก็ดึงอีกล็อกนึงเนี่ยก็จะเป็นการตั้งชุดเข็มนะครับ การตั้งชุดเข็มของรุ่นนี้ก็จะเป็นการให้เข็มวินาทีนี่แหละแล้วก็ตั้งในตำแหน่งที่อยู่ที่หกนาฬิกานะครับ อ่าแล้วก็ลองดูสังเกตเนาะตอนเราดึงเม็ดออกมาหมดเนี่ยตำแหน่งเม็ดเนี่ยมันจะไม่มีคอนนะครับมันถูกการอัปเกรดถูกการ ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่น สี่สิบ มิลนะครับทำให้ดูแน่นหนามากๆนะครับขนาดดึงเม็ดออกมาสุดเนี่ยผมพยายามโยกเม็ดเนี่ยมันไม่มีความสั่นสะเทือนหรือว่าไม่มีความสั่นคลอนเลยนะครับแข็งแรงมากๆนะครับแล้วพอเราหมุนเม็ดเข้าไปเนี่ยมันก็มี feeling ที่ดีนะครับมันนิ่มมือมากๆนะครับก็ผมยังแปลกใจเลยว่าราคาหมื่นกลางอย่างเงี้ยมันทำมาได้จริงๆหรือเปล่านะครับก็เรือนนี้คือตอบโจทย์มาก ตัวเรือนด้านข้างเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยก็จะเป็นการขัดตัวเรือนแบบด้านๆเนาะโชว์กลิ่นอายของเส้นสายของการปัดเนื้องานเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Protect Crown ต่างๆเนี่ยดูด้านข้างเนี่ยคือบางเฉียบจริงๆนะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรที่บางมากๆนะครับตัวขอบก็โดดเด่นนะครับการหมุนขอบเอกลักษณ์ของเขาก็มีความหยาบๆนิดนึงนะครับแต่ในทุกตำแหน่งของการเลื่อนขีดไปเนี่ยก็จะตรงเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนแหละนะครับก็จะหมุนได้ฝั่งเดียวนะครับก็นาฬิกาที่มันหมุนขอบ bezel ได้ฝั่งเดียวเนี่ยคือเพื่อนๆรู้ได้เลยเนาะมันเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับนาฬิกาที่ต้อง mark เวลานะครับซึ่งเวลาเรา mark เนี่ยก็เราก็ใช้กับชุด เข็มวินาทีหรือว่าเข็มนาทีก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับส่วนถ้าเกิดเราแบบไม่ใช้งานเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่มีผิดอะไรนะครับก็สามารถมีไว้เฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็เรือนนี้นะครับการวางตำแหน่งหลักชั่วโมงการออกแบบเป็นหลักแบบกลมๆแบบนี้ก็มีกลิ่นอายของแบบ Submariner มาเต็มๆนะครับความ luxury กับสปอร์ตเนี่ยก็มาหมดนะครับ เวลามองเวลาในที่มืดอย่างเงี้ยนะครับก็จุดเด่นก็คือตำแหน่งแบบหกนาฬิกาอย่างเงี้ยก็ไม่แบบมาบดบังในตำแหน่งสามนาฬิกาที่เราคุ้นเคยกันนะครับเป็นการออกแบบได้ค่อนข้างที่จะสมมาตรซ้ายขวามากๆนะครับสำหรับ Seastar ของทางแบรนด์ Tissot นะครับ ตัวเรือนด้านบนเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับการขัดตัวเรือนก็จะเป็นการขัดแบบเงาๆพอเรามาดูด้านข้างเมื่อกี้เนาะที่เราดูไปมันก็ออกแบบด้านๆก็มีแบบ contrast กันค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนตัวสายที่เขาทำมาเนี่ยก็จะเป็นสายยางซิลิโคนเนาะเป็น rubber แบบนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็มีตีตาแบรนด์ Tissot มานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะแบบเป็นลายแบบ pattern ให้แบบมีลายแบบ ยึดเกาะนิดนึงนะครับกับตัวข้อแขนของเรานะครับก็ถือว่าสวยงาม แล้วก็ในส่วนของตัวตัวสลักก็จะเป็นแบบ quick release ให้เรียบร้อยนะครับ buckle ก็เป็น buckle แบบขัดด้านๆผสมความเงาเหมือนเดิมนะครับ ก็จัดว่าดีอ่ะ คือไม่ใช่ว่าดีธรรมดาเนี่ยอันนี้คือมีสิบเต็มสิบจริงๆนะครับใครที่ต้องการความหล่อและต้องการแบบความใสสบายบางเบา ดูแลง่ายๆเรือนเดียวจบออกงานได้ใช้งานทั่วไปได้นะครับ Seastar ในรูปแบบของหน้าปัดสีดำขอบทองผมว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเรือนนี้ แล้วก็อันนี้เป็น feeling ของผมนะครับข้อแขนของผมมีอายุที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับเวลาอารมณ์ใส่กับนาฬิกาเคส สี่สิบ มิลเนี่ยมันก็จะค่อนข้างดูพอดีนะ ก็ใครที่ชอบนาฬิกาแบบลุคสปอร์ตแล้วไม่ต้องการความแบบสปอร์ตแบบดูสปอร์ตจริงๆอ่ะอยากได้ความพอดีแบบของตัวเรือนนาฬิกานะผมว่าในเคสไซส์สี่สิบอ่ะในรูปแบบสปอร์ตหาตัวจับยาก มองลงไปในท้องตลาดเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ย คือไม่ค่อยมีสี่สิบนะน้อยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบสองไปทั้งหมดนะครับ สี่สิบ มิลในระบบถ่านเนี่ยผมว่าหายากนะครับหายากมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะใครที่ชอบเรือนสเตนเลสก็ลองมองดูหน้าน้ำเงินนะจะเด่นที่สุดนะครับส่วนใครที่ชอบสายยางเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับดำขอบทองเนี่ยสวยมากๆนะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าเอ้ยมันเกินราคาจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้นะย้ำอีกทีนะเรือนนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรนะครับในราคาแค่หมื่นต้น บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่ากว่านี้แล้วนะครับอันนี้ผมเชียร์แบบสุดๆเลยนะครับ ก็ คือ detail อะถ้าเมื่อลองดูด้านข้างอะการตัดขอบการเล่นขอบอะคือมัน มันหมดจดแล้วก็กระจก sapphire ก็ทำได้ใสมากๆนะครับมันเลยเป็นหน้าปัดดูแบบ เป็นรุ่นหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่ามองหน้าปัดแล้วมันดูเพลินจริงๆแล้วมันดูแบบเนียนมากมันดูแบบวิ้งวิ้งนะครับการตัดขอบของกระจกก็ยังมีให้เห็นอยู่ในระดับหมื่นต้นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมัน ซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองในรูปแบบสี่สิบมิลนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะผมว่าใส่ได้สบายแน่นอนนะครับถ้าเกิดเพื่อนลองสังเกตดูนะข้อมือผมเนี่ยยังเหลืออีกตั้งสามรูใครที่แขนเล็กกว่านี้ผมคิดว่าเพื่อนๆใส่ได้สบายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบสุภาพสตรีจริงๆเนี่ยอาจจะต้องมองไปที่สามสิบหกมิลน่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Tissot Seastar หนึ่งพัน เนาะในรูปแบบสามร้อยเมตรรูปแบบใช้ถ่านนะครับ ก็ใครที่มีอะไรสงสัยยังไงก็สามารถ สอบถามได้เลยนะครับส่วนใครชอบเรือนนี้ในรูปแบบแบบราคาพิเศษจริงๆนะครับเพื่อนๆก็เพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะใครที่สนใจแบบผ่อนชำระนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เช่นกันนะครับยังไงวันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ